ครับผมสวัสดีครับจากร้านชุมแพโซล่าเซลล์นะครับผมวันนี้นะครับเราอยู่ที่ บ้านหนองผือนะครับผมอำเภอชุมแพนะครับ เรามาติดตั้งเป็นชุดโซล่าเซลล์นะครับผม อันนี้ด้านลูกค้านะครับใช้ไฟ เป็นชุดเครื่องซักผ้าแล้วก็ร้านขายขนมนะครับ ก็จะใช้เป็นพวกตู้แช่อะไรเยอะนะครับ ตอนนี้นะครับเรามาดูแผงที่เราติดนะครับ แผงที่เราติดตั้งนะครับเป็นทั้งหมด 9 แผ่นนะครับ เป็นแผ่น Poly ขนาด 340 วัตต์ นะครับผมจำนวน 9 แผ่นนะครับนี่นะครับติดตั้งเสร็จนะครับ ตอนนี้นะเรามาดูมิเตอร์นะครับจากแต่ก่อนหมุนเร็วมากนะครับตอนนี้ก็ เรามาสังเกตมิเตอร์กันนะครับว่าหมุนยังไงนะ นี่ฮะ เห็นนะท่านผู้ชมเห็นไหมครับคราวนี้ขนาด run ตู้เย็นนะครับ ขนาดเรา run ตู้เย็นอยู่นะครับดูมิเตอร์หมุนนะ หมุนแบบ จะหยุดก็ไม่หยุดนะครับเพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นระบบ off grid hybrid นะครับผมก็คือ hybrid off grid นั่นแหละครับแต่ว่าตัวเครื่องมันสามารถ run กระแสแผงนะครับไป run กระแสไฟฟ้าโดยตรงได้นะครับ เพราะงั้นเนี่ยตัวนี้จะกันย้อน 100% เลยนะครับไม่มีย้อนแน่นอนนะครับและอนาคตก็ยังสามารถเพิ่มแบตเตอรี่ได้อีกนะครับผม เป็น hybrid off grid ที่สามารถ ใช้ตัวอินเวอร์เตอร์โดยไม่ผ่านแบตเตอรี่ก็ได้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับ มิเตอร์นี่แทบหยุดเลยนะครับผมเราดูด้านในกัน ลูกค้าจะมีพวกเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะครับ เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญมีตู้แช่นะครับมีคอมพิวเตอร์ นะครับผม มีคอมพิวเตอร์นะครับนี่ฮะมีเครื่องอบผ้านะครับ มีตู้เย็นนะครับผมมีตู้แช่นะครับ ไอ้เจ้าของร้าน <laughs> คนสวยเจ้าของร้าน <laughs> ครับผม อันนี้ภายในบ้านนะครับผม ภายในบ้านนะครับ แล้วเราไปดูกันนะครับผมด้านใน ครับสวัสดีครับเจ้าของบ้านขออนุญาตเด้อ
ครับผม
ครับผมขอรีวิวหน่อยนะครับ <laughs> อันนี้ก็คือเป็นชุดด้านในนะครับอันนี้ลง YouTube เลย
เอออ๋อ
<laughs> นะครับนี่เป็นชุดด้านในนะครับที่เราติดตั้งไปนะครับอันนี้ก็คือตัวเครื่องที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นนะครับเป็นตัวเครื่องของ LV Top Sun นะครับตัวนี้ นะครับผมเป็นขนาด 3,500 กิโลวัตต์นะครับ สามารถ รับแผงโซลาร์เซลล์ได้ถึง 5,000 วัตต์เลยนะครับ นี่ฮะ 5,000 วัตต์ โอเคเขาประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเครื่องนะครับนี่ฮะ 3,500 วัตต์นะครับผม แล้วก็กระแสโวลต์ที่รับได้นะครับอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 500 โวลต์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับอย่าใช้เกินนะครับเพราะว่าตัว MPPT หรือว่า charger นะครับ รับได้แค่เพียง 450 โวลต์เท่านั้นนะครับผมเพราะงั้นเราก็พยายามเลี่ยงอย่าให้เกินนะครับ โอเค อันนี้เป็นชุดที่เราต่อแล้วนะครับผม จากปกตินะครับ โดยระบบปกติของตัวบ้านนะครับ สายเมนนะครับ จะวิ่งลงมาจากการไฟฟ้ามาเข้าตู้คอน sumer นะครับ จากตู้คอน sumer ก็จะวิ่งไปหาอุปกรณ์โหลดก็คืออุปกรณ์ของไฟฟ้าเช่นตู้เย็นทีวีพัดลมภายในบ้านนะครับ แต่พอเราติดเจ้ากล่องตัวนี้ไปนะครับผม จากเมนไฟฟ้านะครับ จะวิ่งมาเข้าตัวกล่องตัวนี้ก่อนนะครับ จากกล่องตัวนี้ก็จะวิ่งไปเข้าชุดเบรกเกอร์หรือว่าชุดควบคุมนะครับผม แล้วก็วิ่งไปเข้าตัวชุดคอน sumer นะครับ แล้วก็ไปจ่ายให้กับโหลดภายในบ้านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนนี้ว่าแผงโซลาร์เซลล์ผลิตไฟได้เท่าไหร่นะครับ อันนี้ AC นะครับ AC ตอนนี้กระแสอยู่ที่ 235 โวลต์นะครับ เราก็คือต่อระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ run โซลาร์เซลล์กับไฟฟ้าโดยตรงเลยนะครับ ไม่มีแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้เฮิร์ตอยู่ที่ 50 เฮิร์ตนะครับ อันนี้กระแสที่โซลาร์เซลล์ผลิตได้นะครับ 348 วัตต์นะ348 โวลต์นะฮะพูดผิดนะครับ ผมขออภัยด้วยนะครับ 348 โวลต์นะครับ ผมกดปิดครับผมPV นะครับ ตอนนี้ผลิตนะครับ ผมแต่ก็จะอ่อนๆนะครับ ได้ตัวที่ 1 แอมป์นะครับ นี่นะครับจำนวนวัตต์ที่ผลิตได้ก็คือ 384 วัตต์นะครับ ประมาณนี้นะครับ AC amp โอเค จากนั้นเรามาดู output กันบ้างนะครับผม output นะครับ อยู่ที่ 50 เฮิร์ตซ์ปล่อยกระแสไฟ 50 เฮิร์ตซ์นะครับ โหลดอยู่ที่ 14 นะครับ นี่ขนาดตู้เย็นเนาะ <laughs> ตู้เย็นภายในบ้านนะโหลด 14 นะครับผม โหลดอยู่ที่ 493 โวลต์นะครับผม อยู่ที่ 366 วัตต์นะครับ นี่นะครับ โอเค ตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการปรับตัวเครื่องนะครับ ให้แผงโซลาร์เซลล์นำนะครับ ผมก็คือช่วงที่แดดมานะครับ แผงโซลาร์เซลล์เขาจะวิ่งเข้ามา หาตัวกล่องจากนั้นปล่อยไปหาโหลดนะครับผมแต่ถ้าเกิดวันไหนที่อากาศครึ้มนะครับ ผมแดดไม่เพียงพอนะครับ ตัวไฟฟ้านะครับจะวิ่งเข้ามาเสริมนะครับ ผม วิ่งเข้ามาเสริมทำให้นะครับตัวโหลดนะครับ ไปกระจายช่วยตัวโหลดช่วยแผงโซลาร์เซลล์อีกทีหนึ่ง นะครับ ก็คือจะทำให้นะครับเราประหยัด ค่าไฟได้มากขึ้นในช่วงตอนเช้านั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดอนาคตนะครับนี่ครับสังเกตว่าแบตเตอรี่เราไม่ได้ใช้ อนาคตเราก็ยังสามารถต่อแบตเตอรี่เข้าไปได้นะครับ โดยตัวเครื่องนะครับจะรองรับอยู่ที่ระบบ 24 โวลต์นะครับผม ลูกค้าบอกว่าอีกสักประมาณเดี๋ยวมีเงินนะครับ ลูกค้าจะมาใส่เป็นแบตลิเธียมนะครับ 24 โวลต์นะครับผมก็สามารถลดค่าไฟได้นะครับ แล้วก็มาเซ็ตค่าตัวเครื่องใหม่ นะครับ นี่นะครับชุดนี้นะครับผมท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับเขาเรียกว่าจะเป็น on grid ก็เป็นได้นะครับ จะเป็น off grid ก็เป็นได้เพียงแค่มีแบตเตอรี่นะครับผม สนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทร 0943015318 นะครับ ชุมแพโซลาร์เซลล์ครับผม สวัสดีครับ